สวัสดีค่ะ
วันนี้ก็อยู่กับผมนาโนเองครับ
ฝ้ายค่ะ
วันนี้เรามาทำอะไรพี่ฝ้าย
วันนี้นะคะเราจะพาทุกคนไปดูซอฟต์พาวเวอร์ของเมืองลำพูนค่ะ
นั่นก็คือข้าวแต๋นนั่นเอง หรือภาษากลางก็คือนางเล็บนะครับ
ข้าวแต๋นทำมาจากอะไรคะพี่นาโน
โอ้โดยการทำมาจากเอาข้าวเหนียวไปทอดแล้วก็ราดด้วยน้ำอ้อยเองครับ
ค่ะ ถ้าไม่เป็นการเสียเวลา งั้นเราเข้าไปชมกันเลยค่ะ ไปกันเลย
ก่อนจะไปรับชมวิธีการทำข้าวแต๋น เราไปสัมภาษณ์สอบถามความเป็นมาของข้าวแต๋นกันตพัฒน์จากคุณน้ากันตพัฒน์กันค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาสัมภาษณ์เจ้าของโรงงานข้าวแต๋นค่ะ ทำไมถึงทำข้าวแต๋นคะ
ก็พอดีทำมาจาก สืบมาจาก พ่อแม่ แล้วเราก็มาปรับปรุงส่วนผสมโดยเพิ่มน้ำแตงโมเพิ่มหน้าต่างๆ
ข้าวแต๋นนี่ขายได้กี่บาทคะต่อเดือน
ต่อเดือนวันหนึ่งเราก็ทำประมาณ 30-40 โล เราก็ส่งโล 85 บาท
ข้าวแต๋นนี่ทำกี่คนคะ
ก็ปกติทำอยู่ประมาณ 4-5 คนครับแล้วแต่ออเดอร์
ข้าวแต๋นนี่ทำที่ไหนคะข้าวแต๋น
ทำที่บ้าน 94/4 หมู่ 9 ตำบลป่าสัก อำเภอเมือง จังหวัดลำพูน
ปกตินี่ขายส่งที่ไหนคะ
ขายส่งส่วนมากก็จะส่งแผ่นดิบที่ยังไม่ได้ทอดกับแบบที่ทอดแล้ว ถ้าแบบแผ่นดิบก็จะมีบึงกาฬมีอุดร มีกรุงเทพ มีโคราช เชียงใหม่ลำพูน
สวัสดีค่ะ ฟางค่ะ
เชียร์ค่ะ
วันนี้เราจะพาไปดูวิธีการทำข้าวแต๋นกันค่ะ ไปกันเลย
วิธีทำมีอะไรบ้างคะ
วิธีทำข้าวแต๋นนะครับ ขั้นแรกเราจะนำข้าวแต๋นไปนึ่งก่อนนะครับ เพราะว่าจะใช้ข้าวเหนียวในการทำพอเรานึ่งเสร็จแล้วเราจะนำข้าวแต๋นมาขึ้นรูปครับ โดยการใช้แม่พิมพ์ครับทำเป็นรูปทรงต่างๆ ตามที่เราอยากได้ครับ
ตอนนี้เราจะพาทุกคนนะคะเข้าไปดูว่าเขากำลังทำอะไรกันอยู่นะคะ ซึ่งตรงนี้นะคะเขานะคะกำลังปั้นแผ่น ข้าวแต๋นอยู่นะคะ ที่ทำมาจากข้าวนึ่ง นะคะผสมกับน้ำแตงโมนะคะ ซึ่งการปั้นนะคะจะมีการใช้แม่แป้นพิมพ์วงกลมหรือรูปทรงต่างๆ ตามที่เราต้องการนะคะ ตอนนี้ห้อง5/4กำลังช่วยกันทำอยู่นะคะ เดี๋ยวเราไปขั้นตอนต่อไปกันดีกว่าค่ะ
ขั้นตอนที่3ครับ เราจะนำไปตากแดดให้แห้งครับ พอตากแดดเสร็จเราก็จะนำไปทอดครับ แล้วก็จะได้ข้าวแต๋นครับ
คนอย่าลืมไปอุดหนุนข้าวแต๋นกันตพัฒน์ข้าวแต๋นน้ำแตงโมหน้าน้ำอ้อยกันตพัฒน์สามารถโทรสั่งซื้อได้ที่เบอร์โทร 0895556010 อย่าลืมไปอุดหนุนกันเยอะๆนะคะ ค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะกับคลิปวิดีโอซอฟต์พาวเวอร์ของดีเมืองลำพูน พวกเราชั้นม.5/4 ขอขอบคุณทุกคนที่มาชมคลิปวิดีโอของพวกเรานะคะ ขอบคุณค่ะ
นครลำพูน แดนดินถิ่นสวรรค์ช่างงามเกินคำจำนั้น ดังเมืองในฝันฉันเยือนมา น้ำกวงทาลีนาทีชื่นช่ำอุราเธอทูลกราบไหว้บูชา องค์ครูบาศรีวิชัย หริพุนชัย วิไลรุ่งเรืองป่าสร้างมีค่าพื้นเมือง
วันนี้ไม่มีคนขายใช่ไหมกี่โมง
ทอด้วยมือเมือง
กำหนด 9 โมง
หนึ่งสองสามชี้
แม่ทากล่าวขาน เรื่องการแกะสลักไม้เกษตรกรรมยิ่งใหญ่ เรายกให้บรรหงมานา ถิ่นอำเภอลี นั้นมี